สวัสดีครับพี่น้อง เจ ริมชีครับ มื้อนี้มาพ้อดาราช่องโดยบังเอิญครับ นี่เบิ้งครับ เขาว่าเขาอ้างตัวแบบมีมนต์คาถาดีสั่นครับพี่น้องเบิ้ง นี่นี่ครับสูตรครับ อ้าวพี่น้องเบิ้งเด้อใส่เวลาโดนมาครับเดี๋ยวปลา ติดขึ้นมา มาพ้อดาราช่องโดยบังเอิญครับ
หาปลาหน่อยครับหาปลาหน่อย หาปลาหน่อยไปรอปลาใหญ่ครับ
สังท่องปลาเบิดแล้ว ปลาเบิดแล้วสังท่องท่องคาถาไหม
ตื่นกล่องวะ
อุ้ย เดี๋ยวครับอ่าใจเย็นพี่น้องเดี๋ยวก็ได้ครับ
<laughs>
เดี๋ยวสั่งข้องลายมนต์กัน
ไปตัดคลิปบนรถเจ้า
บ่ถือจังหวะเว้ยบางนึง ไปแล้วอ้วนไปอีกแล้วอ้วน
นะครับพี่น้อง สังเกตทุนครับ
โอ้
โอ้
ลุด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 
นั่นนะเบิ่งเบิ่งวิธีครับเบิ่งสูตรเบิ่งสูตรของเขาครับ
สังท่อง ท่องเบิดคาถาแล้ว
ถือก คาถาตื่นกล่องวะ เห็นกล่องแล้วว่ากล้านี่เลยวะ บ่ทำงานเลย
โอ้ย นี่ครับพี่น้องผลงานเบิ่งผลงานก่อน
<laughs> ตก
นี่ครับ
ตกโอนปลาน้อยไปรอปลาใหญ่ครับ
อืม
สิทธิ์ปลากายครับสิทธิ์ปลากายครับ
อืม
หาปลา ขับของปลากระจุกครับผม
นี่นี่พี่น้องครับมาแล้วนี่ โอ้
เหยื่อเหยื่อเหยื่อปลากายครับ
ปลา ปลาครับของครับพี่น้อง
ปลากระจก ปลาขับของหรือปลากระจก
อ๋อสามตัวเท่านี้ดิ
สามตัวครับ
เบียดสามขั้น
พ่อแล้วครับ
โอ้
มามามันจะไม่ลุ่นลุ่นของไงลุ่นของไง
เบิ่งวิธีการตกของเขาครับพี่น้องครับ
ลุ่นของไงครับ
ตามติดชีวิตดาราครับ ดาราช่อง
<laughs> มามาครับนี่ครับ
นะครับเบิ่งวิธีการเฮ็ดของเขาครับ
นี่ครับ เกี๊ยวหล่อปลาไก่ครับผม ล่อรุ่นครับผมล่อรุ่น
อืม เฮ้ย นี่ครับพี่น้องเบิ้ง ปากกายมันคือมองไงครับ เดี๋ยวรอเบิ้งผลงานเขาครับ ใส่ทั้งเบิดจะขั้นนี่ สามเลยบ่
สามครับสามครับ
โอ้ เอาพี่น้องจังไหนรอรุ่นผลงานครับตอนนี้ผลงานเดี๋ยวจัดให้เบิ้งครับ อืมพอกับดาราช่องครับช่วงนี้โอ้ย น้ำตัวยากครับ ส่งดังและทายไงครับช่วงนี้ เอาครับพี่น้องฝากไว้เท่านี้ผลงานเดี๋ยวจัดให้เบิ้งอีกครับ โอเคครับขอบคุณครับ